ก้าวแรกของ Thaibase ก็เกิดขึ้นมาจากการที่เรา มาทำงานประกอบแท่นเหล็กกับเครื่องจักรนะครับ แต่พอต่อมางานที่มันมีการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกงานซ่อมงานติดตั้งนะครับทำให้ เรามองเห็นโอกาสแล้วเราก็เป็นองค์กรที่กล้าคิดกล้าเปลี่ยนแปลงการทำงาน เราก็เลยหันมาจับตลาดในด้านของพวกงานซ่อมงานติดตั้งมากขึ้น เพื่อให้มันตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่เคยบอกไว้ว่า Thaibase เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเราอยากจะทำแท่นเหล็กที่ใช้ในการประกอบเครื่องจักรนะครับ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะใช้ชื่อว่าอุตสาหกรรมแท่นเหล็กไทยมันดูยิ่งใหญ่ดี แต่พอทำไปทำมาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันโบราณไปหน่อย เราก็เลยใช้คำว่า Thaibase ที่มันดูกระชับขึ้นนะครับ และคำว่า base เนี่ยมันก็เป็นความหมายตรงตัวของมันก็คือเกี่ยวกับแท่นนะครับ ก็เลยใช้ชื่อนี้มา พอทำไปทำมาเนี่ยงานอย่างอื่นมันเริ่มเข้ามาเยอะกว่างานประกอบแท่น อย่างเช่นพวกงานซ่อมงานติดตั้ง แล้วจะให้ผมเปลี่ยนชื่อบริษัทเหรอ ก็เลยกลับมาทบทวนกันกับทีมงานว่าเอ๊ะเรายังจะใช้ชื่อ Thaibase ดีอยู่ไหมนะครับ จากความคิดเห็นที่มันหลากหลายขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าคำว่า base เนี่ยจริงๆมันก็แปลว่าพื้นฐานนะครับ ซึ่งสำหรับเรามันคือพื้นฐานของเครื่องจักร อย่างงานเครื่องกลและก็งานไฟฟ้ามันคือพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ พอใช้คำว่า Thaibase ในนิยามความหมายใหม่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวพอดีครับ ง่ายๆเลยนะครับเราแบ่งออกเป็น4หมวดกว้างๆก็ได้นะครับก็มีเรื่องของงานประกอบงานซ่อมงานติดตั้งและก็งานผลิต งานประกอบเนี่ยมัน เป็นอะไรที่เริ่มต้นกับบริษัท Thaibase มาเลยนะครับก็คือว่าเราต้องการประกอบเครื่องจักรให้มันพร้อมใช้งานให้มันเป็นชุดนะครับอาจจะประกอบกับแท่นประกอบกับมูเล่หรือว่ายอยเพื่อ ลูกค้าซื้อไปแล้วสามารถติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับงานซ่อมเรามีช่างที่ชำนาญการนะในสินค้าแต่ละประเภทนะครับอย่างเช่นพวกรอกเครื่องพ่นไฟปั๊มน้ำปั๊มลมหรือมอเตอร์เนี่ยเราก็จะมีช่างเฉพาะทางของสินค้านั้นๆนะครับอย่างลูกค้ามีปัญหาเครื่องจักรของเขาชำรุดหรือว่าเสียเนี่ยเราก็มีช่างที่พร้อมเข้าไป service ให้หน้างานไปวิเคราะห์ปัญหาให้นะครับหรือว่าประเมินว่าลูกค้าควรจะเปลี่ยนอะไหล่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นอกจากซ่อมธรรมดาแล้วเนี่ยเราก็ยังมีงานในส่วนของ PM หรือ Preventivemaintenance เพื่อเข้าไปตรวจเช็คสินค้าก่อนที่สินค้านั้นจะเสียในการเข้าไปเนี่ยมันก็คือตามรอบอายุการใช้งานของเขานะครับอย่างเช่นเข้าไปปีละ2ครั้งนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คว่าสินค้าของลูกค้าเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ สำหรับงานติดตั้งเนี่ยเราก็มีทีมช่างที่พร้อมสำหรับการติดตั้งหน้างานให้ลูกค้าอย่างงานติดตั้งเนี่ยก็จะมีทั้ง งานที่ลูกค้าเนี่ยมีแบบให้อยู่แล้วเราก็ไปติดตั้งตามแบบที่ลูกค้าต้องการหรือบางงานเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่มีไอเดียว่าจะติดตั้งยังไงเราก็จะมีคนที่คอยให้คำแนะนำได้อย่างเช่นลูกค้าควรจะเลือกวัสดุอะไรควรจะติดตั้งที่จุดไหนนะครับพวกนี้มันก็เป็นงาน Customize ที่เรากับลูกค้าเนี่ยทำงานร่วมกันเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของเขามากที่สุด ปัจจุบันเรามีการผลิตตู้คอนโทรลของเราเองนะครับงานนี้มันเริ่มมาจากว่าลูกค้าที่ใช้บริการกับเราเนี่ยเกิดความไว้วางใจและก็อยากให้เราทำบริการให้ครบวงจรมากขึ้นอย่างจากเดิมเนี่ยลูกค้าต้องเอาเครื่องจักรมาให้เราประกอบแล้วก็เขาก็รู้สึกว่า Thaibase เนี่ยน่าจะทำตู้คอนโทรลของตัวเองเลยจะได้ประกอบเสร็จสรรพในทีเดียวนะครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เรามีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดมาจนเป็นผลิตภัณฑ์ของเราได้ในวันนี้ เราก็ตามใจลูกค้านั่นแหละ คอนเซปต์ของ Thaibase ก็คือคิดก่อนทำตรวจสอบก่อนส่ง คิดก่อนทำก็คือวันที่เรามีการออกไปหน้างานหาลูกค้า ก็จะมีหัวหน้างานมา brief งานก่อนว่าพอไปถึงแล้วต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้การใช้เวลาที่หน้างานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อให้ลูกค้าไม่ต้องรอนานนะครับ ตรวจสอบก่อนส่งก็คือเมื่อเราทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีการเช็คตาม checklist แล้วก็มีการ QC เพื่อให้เรามั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากเรา ด้วยคอนเซปต์คิดก่อนทำตรวจสอบก่อนส่งเนี่ยมันทำให้เกิดผลลัพธ์ก็คือเราจะได้เรื่องของเวลาในความรวดเร็ว แล้วก็จะได้เรื่องของคุณภาพ ซึ่งเรื่องความรวดเร็วและคุณภาพเนี่ยมันก็เป็นหัวใจของการให้บริการ เพราะว่า Thaibase เนี่ยเป็นองค์กรที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับ เรากล้าลองกล้าเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ๆครับ อย่างบางทีมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับ เราก็จะมีทีม R&D มีช่างที่มีประสบการณ์ เอามาทดสอบทดลองด้วยกันนะครับ บางทีผมก็ไปลองเล่นกับพวกเขาด้วยครับ สิ่งนี้มันทำให้ Thaibase เนี่ยรู้ว่า อะไรที่มันเข้ามาใหม่แล้วมันสามารถตอบโจทย์ของลูกค้าได้นะครับ มันก็เลยนำไปสู่การพัฒนาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะมาใช้บริการเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้คือปัจจุบัน